เดี๋ยวจะให้พวกเราอะแชร์ประสบการณ์ในการปฏิบัติเอา คุณหน่อยมา เอาแบบย่อความนะ
สวัสดีค่ะครู เอ่อหน่อยเนี่ยค่ะ จริงๆแล้วต้องบอกว่า เข้าสู่วงการปฏิบัติธรรมเนี่ยสามสิบปีได้แล้วนะคะ แต่มันก็ล้มลุกคลุกคลานมาตลอดค่ะ มันไม่เคยเดินตรงทางเลย ต้องล้มลุกลุก คนที่ชักนำเข้าสู่วงการก็ไม่ใช่ใครอื่นนะคะ เพราะบ้านเรานี่เองค่ะ เพราะบ้านชวนไปตั้งแต่รู้จักกันใหม่ๆ ชวนไปปฏิบัติหน่อย บอกว่าไม่ไปหรอก <laughs> ไม่ใช่เส้นทาง
อืม อืม
<laughs> แล้วก็ อยู่ๆก็เออ เอาก็เอาเนาะ เขาบอกว่าดีอย่างงู้นดีอย่างนี้ แล้วก็เอาลองดูสักครั้งหนึ่ง พอลองดู เออ มันก็ใช้ได้นี่นา
อืม
ตอนนั้นไปปฏิบัติเจอคุณแม่สิริด้วยค่ะ เขาบอกว่าคุณแม่สิรินี่จะเจอยากมาก เพราะว่าท่านชราแล้วท่านจะไม่ออกมารับแขก จะไม่ออกมาสอน
อืม
แต่ว่าพอคอร์สที่หน่อยไปเนี่ยเจอท่าน ท่านได้ออกมาสอน ก็โอ้ ตอนนั้นปลื้มปิติเลยว่า แหม ได้ปฏิบัติกับคุณแม่ด้วย ไม่มีใครค่อยได้ปฏิบัติ แล้วก็ฟัง อาจารย์ทองคำเล่าเรื่องแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็โอ้ ปิติไปใหญ่เลยค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็
อืม
เอ่อ ไปอยู่บ่อยๆ ไปอยู่บ่อยๆนะคะ แล้วก็ เอ่อ ท้องก็ยังไปค่ะครู
อืม
<laughs> ท้องก็ยังมีมานาก็ยังไปเข้าขาเข้าคอร์สอยู่ แล้วก็ออกลูกก็ส่งลูกเข้าคอร์สเหมือนกัน <laughs> ไป ที่อังกฤษตามหมู่ก่อน เรียนรุ่งอรุณสามเทอม เขาไม่ให้ <laughs> เขาไม่ให้ลูกหยุดก็บอกว่าจะลา ลาเลยลูกไม่เป็นไร ลาก็หยุด แล้วก็แม่ก็ปฏิบัติด้วย ก็ปฏิบัติล้มลุกคลุกคลานมาอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อยู่รุ่งอรุณก็ปฏิบัติ รุ่งอรุณก็ชวนไปหลวงพ่อ หน่อยก็ปฏิเสธว่าไม่เอาไกล จนหลวงพ่อสิ้นก็ยังไม่เคยไปปฏิบัติกับหลวงพ่อ เจอพระอาจารย์กสิณก็เข้ามา ก็เจอวอบๆแวบๆ ก็ ไปก่อน เพื่อนเรียกก็ไปก่อน แต่ตอนนี้เนี่ยพอออกมาจากรุ่งอรุณแล้วเนี่ย แถวบ้านเนี่ยค่ะ มีสถานปฏิบัติธรรม อีกอันหนึ่งใกล้ๆเลย แต่นี้เราก็ไปสองคนเนี่ยค่ะ ก็ไปปฏิบัติกันทุกเดือน เขาให้ลงห้าวันก็ปฏิบัติ แต่นี้ปฏิบัติเนี่ยในสายที่เป็น เอ่อ หลับตา เอ่อพุทโธประมาณอย่างนี้นะคะ ก็ปฏิบัติ
อืม
พี่สาวเขาก็ไปปฏิบัติคุณอะไรก็ไปกันหมด ก็ปฏิบัติไปทุกเดือน เดือนละห้าวัน แต่ต้องไปเช้าเย็นกลับนะคะ ไม่มีที่นอน เอ่อ ก็ปฏิบัติมาเรื่อยๆ จนมาเข้า เอ่อ สู่เส้นทางเพื่อนมาบอกว่าพี่หน่อยสมควรแล้วแหละว่าพี่หน่อยจะต้องลงคอร์สพระอาจารย์กสิณได้แล้วมั้ง พี่ปฏิบัติเยอะเหลือเกิน <laughs> ใครก็บอกว่า สงสัยยัง ยังพี่ยังไม่ถึง สภาวะพี่ยังไม่ได้ ก็บอกเพื่อนแบบเนี้ย จนเพื่อนก็มาถึงที่บ้านเลยค่ะ พี่จองคอร์สหรือยัง ก็บอกว่ายัง พี่ไม่เอา พี่ยังไม่ไป วันนี้จะไปไหว้พระ ไปไหว้พระกันก่อนปะ <laughs> ทุกคนก็มาแบบที่ครูบอกมาบ้านหน่อยค่ะ จนเพื่อนบอกพี่ลงก่อนจะปฏิบัติก็ปฏิบัติ ถ้าไม่ปฏิบัติก็ไม่ต้องปฏิบัติ อ้าวลงก็ได้ ก็ ก็คือก็ลงค่ะ ก็จนได้ปฏิบัติกับพระอาจารย์กสิณ อันนี้ได้ปฏิบัติกับพระอาจารย์กสิณก็ไม่ได้คิดหรอกนะคะ ก็ว่าเออ สงสัยเราจะถึงพร้อมจริงๆแล้วว่ามันต้องปฏิบัตินะคะ เพราะว่า
อืม
เอ่อ ตอนแรกไม่มีนะคะ ห้องนี้ไม่มีนะคะ ครูห้องนี้เฮียเขาเพิ่งต่อให้เมื่อไม่นานมานี้เอง หน่อยต้องไปไปปฏิบัติห้องลูกสาวคนเล็ก เขาไม่อยู่เขาไปอเมริกา ก็ได้ได้จังหวะว่าต้องไปปฏิบัติห้องนั้น ปฏิบัติแบบพี่ตุ้ยละค่ะ ว่าซูมเพราะหน่อยเป็นรุ่นน้องพี่ตุ้ยหนึ่งปี ก็ปฏิบัติโดยซูม ทุกคนก็บอกว่า โอ้ยหน่อยนี่ถึงพร้อมหมดทุกอย่างที่ทางสัปยะ ห้องก็กว้างใหญ่ ปฏิบัติได้ดีหน่อยบอก เพ่งจะตายพระเลยปฏิบัติไปปฏิบัติมายังถามพระอาจารย์เห็นแต่ขามันใหญ่ เดินแล้วก็ขามันใหญ่ แขนมันใหญ่ ทุกอย่างใหญ่ไปหมดพระอาจารย์ทำยังไงพระอาจารย์ว่าอ๋อพระอาจารย์ก็เป็นเหมือนกับที่ครูจีถามหลวงพ่อหน่อยเรื่องถึงตัวเอง หลวงพ่อก็ตอบครูจีว่าอ๋อหลวงพ่อก็เป็น เป็นอย่างเงี้ยค่ะ จน จนแบบอ่ะ ปฏิบัติแล้วก็ทำมาเรื่อยๆ พระอาจารย์ก็ชวนบอกว่า ไปชุมพรกันดีกว่า สิบเก้าวัน แต่ว่าไม่เคยออกจากบ้านเลยนะคะ เพราะว่าไม่กล้า ไม่กล้า ไม่มีความกล้าที่จะออกจากบ้าน ก็ เป็นคอร์สนั้นที่พระอาจารย์ชวนไปว่า ไปชุมพรกัน สิบเก้าวัน ก็นึกในใจว่า จะดีหรือจะออกจากบ้าน สิบเก้าวันเนี่ย อาทิตย์หนึ่งยังไม่เคยออกเลย เอา สิบเก้าวันเลย ก็เลยตัดสินใจลองขอว่าจะไป สิบเก้าวันแล้วนะ เอาอะเอาสิไปสิไปกับพระอาจารย์กสิณก็ไปเลย บอกว่าโอ้ ก็ไปเลยคอร์สแรกก็ไม่ได้ปฏิบัติค่ะคอร์สแรกไปเป็นผู้ทำงานซะมากกว่า เพราะว่ามันเจ็ดวันแล้วก็จะหยุดหนึ่งวัน เอ่อแล้วพอคอร์สที่สองก็คือเจ็ดวันนั้นก็คือทำงานทั้งเจ็ดวันก็ไม่เห็นอะไรเลย ก็ไม่รับไม่รู้อะไรเลยทั้งสิ้นค่ะ เข้ามาเข้าปฏิบัติกันเห็นทั้งในซูมเห็นทั้งคนปฏิบัติเราทำงานเราก็ไม่เห็นอะไรเลยค่ะครูอย่าว่าอย่างนั้น เอ่อพอคอร์สที่สอง เอ่อพระอาจารย์ธนาคมก็เรียกเลย อ่าไม่ได้ทำงานแล้วนี่คอร์สนี้ไปปฏิบัติในป่า ป่านั้นยิ่งกว่าที่เขื่อนสิรินธรเนี่ยนะคะ ทั้งแมงหวี่ทั้งมดทั้งยุง เยอะมาก ก็เข้าไปก็เลยไปอธิษฐานจิตบอกว่า วันนี้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจะเป็นผู้ปฏิบัติแล้วนะแมงหวี่มดแมลงวันนะอย่าขอเธอนะอย่าได้มาไต่มาตอมเลยเพราะทุกคนโดนหมดทุกคน ขอเราเหอะแล้วก็เราอยากปฏิบัติแล้วถึงเวลาของเราแล้วก็ปฏิบัติก็สามวันแรกไม่มีเลยนะคะแมงหวี่แมงวันก็รายงานเลยค่ะว่าอาจารย์หน่อยไม่โดนนะแมงหวี่แมงวันไม่สามารถทำอะไรหน่อยได้จะไปพูดอีท่าไหนวะเนี่ยไม่โดนหน่อยก็ไปยกมือไหว้ต้นไม้นั่นแหละแล้วก็บอกว่าอย่ามาตอบไปเลย หน่อยก็บอกอย่างเนี้ยแล้วก็ปฏิบัติคอร์สอันนั้นสิบสี่วันพอปุ๊บมันเห็นสภาวะนะคะครูเห็นไม่เห็นไม่รู้ก็รายงานพระอาจารย์พระอาจารย์บอกว่าเออใช้ได้แล้วก็พระอาจารย์ก็ชวนไปอีกไปงานบ้านพ่อพระอาจารย์ที่ระยองไปอีกสิบวันก็ปฏิบัติบ้างไม่ปฏิบัติบ้าง ก็งูงูปลาปลาก็ ก็ช็อปอลาวไปเรื่อยๆก็จนจนบอกว่าไม่ไหวแล้วอะแบบนี้ถ้าไปแล้วก็ทำงานแต่พอไปบ้านเห็นธรรมก่อนที่ครูจะพาพวกพี่ๆไปเก็บอารมณ์ หน่อยได้ไปทำงานเป็นแม่ครัว ถามว่าแม่ครัวอันนั้นเนี่ยมันรู้รู้ไปหมดรู้ทุกอย่างแต่มันไม่รู้ว่ารู้อะไรอาจารย์คมกิจเดินมาบอกว่ารู้ไหมนี่หยิบอะไรอยู่ รู้ รู้ว่าหยิบไอ้นี่เห็นไหมเห็นก็ตอบอาจารย์คมกิจอย่างเงี้ยนะคะว่ารู้ว่าเห็นทุกอย่างก็เสร็จจากระยอง ก็ไปบ้านแม่พิกุลไปบ้านแม่พิกุลก็เห็นอีกค่ะเดินก็เห็นแต่ขาเห็นแต่ความหนักเห็นตลอดสามสิบวัน ถามว่ามันรู้ทุกอย่างรู้หมดแล้วก็ มันปวดหัวเวียนหัวจนไม่รู้จะทำยังไงก็ปฏิบัติแบบนี้นะคะจนมาเจอครูเนี่ยแหละค่ะที่บอกว่าอ๋อมันรู้มันรู้เคลื่อนรู้หยุดอ๋อเรามันมีหนักมันมีเบาแต่ที่ปฏิบัติมา มันรู้แต่มันไม่รู้ว่าอันนี้มันคืออะไร ก็ตอนนี้ไม่รู้อยู่มากี่เดือนแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้นับ รู้ว่า
มันรู้ไหวๆใช่ไหมมันรู้ไหวไหวไหวไหม หมายความว่ามันตั้งใจรู้ทั้งตัวแต่รู้ไหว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 มันมันไม่รู้หยุดใช่ไหมมันรู้แต่เคลื่อน
ใช่ ใช่มันไม่รู้ค่ะใช่มันรู้
แล้วมันก็ไม่รู้เลยว่าเขารู้สึกตัวกันอย่างไร รู้สึกตัวเนี่ยรู้สึกอย่างไรใช่ไหมไม่รู้เนาะ
มันไม่รู้ค่ะ มันไม่รู้อะไรเลย แต่ว่าถามว่ารู้ไหม รู้ ไอเนี่ยรู้ เอ่อจนป้าพิกุลบอกว่า
อืม
เดินมารู้ไหม รู้ค่ะ หนูรู้อยู่ หนูเดินมารู้อยู่ หนูกินข้าวหนูก็รู้ หนูรับรู้อายตนะได้หมดว่า เออ หนูได้กลิ่นนะ หูหนูก็ฟังเสียงในการเคี้ยวไปด้วยนะ คุณป้า เออ หนูสัมผัสอะไรหนูรู้หมดทุกอย่าง พอมาอยู่กับครู แล้วกลับครูวันกลับไปนึกย้อนอดีตเนี่ย มัน มันรู้ก็จริง แต่มันไม่รู้ว่า เออ ในการที่เคลื่อนมันเป็นแบบนี้ ในการที่หยุดมันเป็นแบบนี้ แล้วในที่เราเคลื่อนไปเนี่ยมันมีความหนักลงไปหรือความเบาอะไรเนี่ย แต่ก่อนไม่เคยเห็นไม่เคยรู้ พอมาอยู่ในห้องแลบนี้ถึงจะรู้ว่า อ๋อ ในเคลื่อนในหยุดมันมีความหนักความเบาเกิดขึ้นนะ แล้วมันมีตัวรู้ที่มันรู้เคลื่อนรู้หยุดอีก แล้วมันมีอีกอันหนึ่งที่มันมองอยู่สูงๆว่า อ๋อ เห็นไอ้เนี่ย ไอ้ตัวรู้เนี่ยมันทำงานอีกอันหนึ่ง เพิ่งจะรู้ได้นะ ณ ปัจจุบันนี้ล่ะค่ะ แต่ก่อนนี้ไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นแบบนี้ แต่ก็บางวันก็มีพลาดนะคะ ว่าความคิดเข้ามารุมเร้าหรืออะไรประมาณนี้ค่ะ มีเผลอมีเพลินทุกอย่างมีหมด แต่แล้วก็เพิ่งจะรู้ว่าความเผลอความเพลินมันเป็นแบบนี้นี่เอง เอ่อ มันสาว เอ่อ มันสาวถึงไปถึงต้นตอได้ว่าทำไมเราถึงมีความเผลอมา มีความเผลอความเพลินประมาณนี้ค่ะ มันพอจะดูออกดูได้ แต่มันก็ยัง ยังมีความคิด คิดมาคิดไปอยู่นะคะ ตั้งแต่พอมาอยู่ในนี้ก็ แล้วก็แต่ว่าทำความเพียรก็คิดว่าตั้งแต่เข้าห้องนี้ พอได้รับรู้มีสภาวะก็คิดว่าตัวของหน่อยเองก็เพียรมาอยู่ทุกวันนี้นะคะครู แต่มันก็มีออกนอกลู่นอกทางบ้าง <laughs> เป็นบางครั้งประมาณอย่างนี้ค่ะ ก็ ก็ ก็มีเท่านี้นะคะ
เพราะนั้นก็ตอนนี้ตอนแรกเนี่ยตอนที่เรียนแรกๆอ่ะรู้ไหมว่ารู้สึกตัวเพื่ออะไร รู้เป้าหมายไหมเออที่มันช้าเพราะเราไม่รู้เป้าหมายใช่ไหมแต่พอมานี่มานี่ปุ๊บอันแรกต้องรู้เป้าหมายที่จริงเวลาเราเรียนเวลาเราเรียนสติปัฏฐานสี่เนี่ยเวลาเราสวดสติปัฏฐานสูตรเนี่ยเรื่องแรกคือเป้าหมาย เป้าหมายสติปัฏฐานสูตรไปดูหนังสือสวดมนต์ของวัดดอยนะหลวงพ่อจะเรียงวันหนึ่งเป้าหมายสติปัฏฐานสูตรเวลาเราสวดเนี่ยแต่ไม่รู้ว่าเวลาพระท่านพาสวดเนี่ยถ้าเราไปไปสวดทำวัดเช้าทำวัดเย็นเนี่ยมันจะไม่มีเป้าหมายมันจะต้องไปสวดสติปัฏฐานสูตรเพราะที่เราเรียนนี่คือสติปัฏฐานสูตรพอรู้เป้าหมายแล้วปุ๊บเนี่ยพอรู้เป้าหมายว่าไอ้เป้าหมายที่เราจะไปเนี่ยจะไปยังไงแล้วก็เราจะเรียนรู้อะไรคือรู้หลักสูตรรู้หลักสูตรอ๋อก็กายไงใช่ไหมมาศึกษาอาการของกายและความรู้สึกทางกาย ความรู้สึกทางใจเห็นไหมมาศึกษาอารมณ์ใช่ไหม อารมณ์อ่าหมายความว่าสติปัฏฐานสี่ แล้วเราจะใช้เครื่องมืออะไรอ่ะ ก็สัมปชัญญะสี่ใช่ไหมทีเนี้ยเราไม่เคยเรียนเป็นระเบียบระบบ พอพอมานี้ปุ๊บเหมือนอันนี้คือที่จริงมันคือธรรมวิจยะในโพชฌงค์เจ็ดอันนี้ที่เราทำนี่นะ ที่เราทำเนี่ยคือธรรมะธรรมวิจยะในโพชฌงค์เจ็ดถ้าโพชฌงค์เจ็ดมีสติใช่ไหม มีสติใช่ไหมแล้วก็มีมีวิริยะแล้วก็มีธรรมวิจยะหรือธรรมวิจัยนี่แหละใช่ไหม อ่า ทำทำอันนี้สามตัวนี้แล้วก็จะเกิดอะไรเกิดปิติเกิดปัสสัทธิเกิดสมาธิอุเบกขาใช่ไหม เนี่ยกระบวนการเนี่ยทำไมมันเข้มทำไมครูต้องให้ต่อเช้าเย็นเช้าเย็น มันความต่อเนื่องเป็นเรื่องสำคัญความการตอกย้ำอ่ะ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวอย่างอื่นยังมีอยู่อีกอันนี้เราจะมาแค่ครึ่งทางนะ <laughs> ไม่แค่ครึ่งทางเหลืออีกครึ่งทางจริงอยู่อาจจะว่าก้าวกว่าก้าวกว่าเนี่ยแต่เราอาจจะรู้เองว่าก้าวอันไหน พอพอครูมาเอาที่หลวงพ่อ ตอบคำถามเรื่องปรมัตถ์ใช่ไหม ปรมัตถ์เป็นยังไงใช่ไหม เพราะฉะนั้นของเราก็จะรู้รู้ปรมัตถ์ในตัวรู้ที่ที่ไปรู้ชั้นที่รูปนาม รูปนามก็คือชั้นชั้นของกายและเวทนาทางกายคือความรู้สึกทางกายใช่ไหม อันเนี้ยมันก็จะเป็นถ้ามันเป็นปรมัตถ์ก็เป็นเป็นปรมัตถ์ขั้นต้น อ่าถ้าเป็นการเขียนอักษรเป็นไง กอไก่กออากา กออากาเห็นไหม อ่านอะไร พยัญชนะก่อนแล้วก็สระใช่ไหมแล้วตัวสะกด ตัวสะกดตรงแม่กับไม่ตรงแม่อีกใช่ไหม ตรงมาตราตัวสะกดกับตัวไม่ตรงมาตราตัวสะกดอีกเนี่ยมันก็จะมีเป็นลำดับอันนี้เหมือนกันการเรียนนี้เหมือนกันเพราะนั้น พอมาถึงชั้นจิตและ ธรรมใช่ไหมจิตและธรรม เราก็มาดูจิตก็ผ่านอาการของความคิดใช่ไหมเนี่ยมันมีมันจะมีหลักสูตรให้มาเรียนมาเป็นเป็นเป็นขั้นเป็นตอนมันจึงละเอียดถ้าเราศึกษาแบบนี้นะมันก็จะแน่น ฐานมันจะแน่นแต่ถ้าหนูเห็นเป็นแท่งเป็นท่อนขาใหญ่นะนะอันนั้นมันจะเห็นรูปนามเชิงประจักษ์มันเพ่ง เป็นแท่งเป็นท่อนทีนี้อันนี้อันนี้มันเสื่อมได้ มันเสื่อมได้แต่ถ้าเราศึกษารูปนามเห็นรูปนามผ่านผ่านการทำวิจัยเนี่ยมันจะแน่น เสื่อมยากเสื่อมยาก มันจะขึ้นสู่อารมณ์ปรมัตถ์ได้เร็วคือหมายความว่า มันจะเป็นอัตโนมัติได้เร็ว ตัวรู้ตัวเห็นเนี่ยนะ ตอนนี้ก็เห็นจากการตั้งใจไปก่อนสะสมไปทีละหน่อยทีละหน่อย
สวัสดีค่ะเธอ
อันนี้ถือว่ายาวนานนะคุณหน่อยนี่ถือว่ายาวนานกว่าพี่ตุ้ย ถือว่าได้ได้ได้เพียรมาระดับหนึ่งคนไปเก็บอารมณ์ สิบห้าวันสามสิบวันก็ไปมาแล้วอ่ะพวกเธอยังไม่ได้ไป